หลายๆคนทักมาเยอะมากว่าพี่พี่ทำตามแล้วแต่ยังไม่ได้ ผมว่าหลายๆคนอะไม่ได้เปิดตรงนั้น ซึ่งผมไม่ได้เปิดก็เข้าได้นะ เอาละครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะ คือ หลายคนทักมาถามเลยว่า พี่ทำตามแล้วแต่มันไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยผมจะมาลองทำให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะเป็นโค้ดนี้นะ ผมกลับมาใช้ Windows สิบเอ็ด อีกแล้ว กดเคไปครับ เกมเด้งออกนะครับผม มาเช็คใน System Information ก็เป็น Secure Boot ก็เป็น off อยู่นะครับ ทั้งที่เราเปิดแล้วอะไรเงี้ย คือหลายคนมากที่ว่าทำตามแล้วแต่ก็ยังเป็น off อยู่ มา มาดูกัน รอบนี้ผมจะทำให้ดู เข้า BIOS เข้ามาครับทุกคน อ่าทุกคน ตอนนี้ก็เข้า BIOS มาแล้วนะครับ เข้าที่หน้า BIOS เหมือนเดิมครับ ไป ตรงเลื่อนมาหาคำว่า ซี เอ็ม ซี เอ็ม Support ซี เอส เอ็น Support แล้วก็ปิดไปครับ ปิดปุ๊บ ปิดเสร็จแล้วมันจะโชว์หน้านี้มาครับ โชว์หน้า Secure Boot ขึ้นมา Enter เข้าไปครับ ของทุกคนจะเป็น Disable เนาะ อันดับแรกเนี่ย คนที่ทำเป็น Enable แล้ว แต่ว่าข้างล่างคือมันเป็น not active เหมือนเดิม แสดงว่ายังไม่ได้นะครับ ใน Windows แล้วก็ จะขึ้นใน System Information ว่า off เหมือนเดิมนะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ Restore to Factory Key กด Enter ไปครับ เอฟ สิบ ครับ อ่ะทุกคน ตอนนี้อยู่หน้า BIOS แล้ว รีเครื่องขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ มาที่ Secure Boot เหมือนเดิมครับ กด Enter ไป แล้วก็ทีนี้เราก็เปิดเป็น Enable ได้แล้วครับ กด เอฟ สิบ Yes ครับผม รอเปิดเครื่องไปเช็คดูครับว่า Secure Boot Mode เปิดเป็น on หรือยัง เดี๋ยวรอเปิดเครื่องแป๊บนึงเนี่ย มาตรง นี้ครับ search คำว่า System Information นะ อ่ะเป็น on แล้วทุกคน เปิดเป็น on แล้วนะ ก็ลองเข้าเกมดูทุกคน เข้าเกมดูนะว่าเข้าได้ไหม อืม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คือถ้า Secure Boot เปิดแล้วอะ โอเค ไม่มีปัญหาอะไรครับ เข้าได้ตามสบาย ใครที่ยังเข้าไม่ได้อะให้ไปเช็คในเรื่องของ ที พี เอ็ม นะครับ ให้เราไปเช็คตรงนี้ครับ พิมพ์ search เข้าไปว่า ที พี เอ็ม ดอท เอ็ม เอส ซี ครับ เนี่ย คลิกเข้าไปครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรง status อะคืออันนี้คือเปิดแล้วนะ เปิดแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดเปล่า พวกนั้นต้องการสำหรับ Windows สิบเอ็ด ก็คือ ที พี เอ็ม เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ผมคือเปิดเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครเปิดไม่เป็นให้ไป search YouTube เลยนะครับ การเปิด ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ Windows สิบเอ็ด มีสอนเยอะแยะเลยครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็พอ แค่นี้ครับผม เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรเนี่ยให้ทักมาในเพจนะครับ แล้วก็บอกปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดผมช่วยได้ผมพร้อมช่วยอยู่แล้ว หลายๆ คนทักมาเยอะมากว่าพี่ทำตามแล้วแต่ยังไม่ได้ ผมว่าหลายๆ คนอะไม่ได้เปิดตรงนั้น ซึ่งผมไม่ได้เปิดก็เข้าได้นะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าทุกคนมีปัญหาตรงนั้น คือต้องไป restore factory key อะไรสักอย่าง เออ มันต้องไปรีตรงนั้น ซึ่งผมไม่รีผมก็ทำได้ ผมผมก็เลยคิดว่าเออแค่นั้นมันคงจบ แล้วทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นกับหลายคนมาก สรุปว่าต้องรีตรงนั้นด้วยครับผม ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูต้นคลิปเนาะ <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ